โรตารี่ฟาร์มเทค เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้าสี่ นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด Gen สาม ของฟาร์มเทคเลยนะคะ มีประกันให้ หนึ่ง ปีนะคะสำหรับโรตารี่ฟาร์มเทคนะคะ เม็ดแปดนะคะ ตัวนี้ขอบคุณพี่ชายนะคะ ที่เดินทางมาอุดหนุนถึงหน้าร้านนะคะโรตารี่ฟาร์มเทคแกร่งแรงเร็วค่ะ
อำเภอส่องดาว อำเภอ
มาจากห้างไหนก่อนคุณพี่
อำเภอส่องดาวบ้านพุทธคาม
มา โอ้ขอบคุณหลาย ๆ เป็นตัวที่สี่ของหมู่บ้านใช่ไหมคะ
แม่น
จ้ะลูกค้าเก่านะคะ ตัวนี้ เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้าสี่ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่นึกถึงร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ
มีหยังขาดเหลือหยังกะจังโทรมาเด้อค่ะ คุณพี่เด้อจ้ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายโรตารี่ฟาร์มเทคนะคะ ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท มีประกันให้ หนึ่ง ปีค่ะโรตารี่ฟาร์มเทคมีจัดจำหน่ายโรตารี่ฟาร์มเทคทุกรุ่นค่ะ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ค่ะ